สวัสดีค่ะ พบกับช่องพอ Channel นะคะ วันนี้เราจะมากินเมนูยุคโควิดค่ะ นั่นก็คือมาม่านั่นเอง เราเชื่อว่าทุกๆคนที่ติดตามช่องเราหรือว่า ทุกๆคนบนโลกใบนี้ก็ต้องกินมาม่า เหมือนมาม่าจะเป็นปัจจัย5เลยนะคะ เหมือนจะเป็นเหมือนโทรศัพท์ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะว่าเวลา ไปโรงเรียน เราก็ต้องกินมาม่าไปโรงเรียนเพราะว่าตื่นไม่ทันนะคะ นี่คือมาม่าที่เราชอบที่สุดนะคะ เป็นรสที่กินแล้วถูกปากที่สุด แล้วก็รสต้มโค้งก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เราชอบกินมาม่าตั้งแต่แต่ก่อนนี่ซองละ5 บาท แต่ว่าปัจจุบันนี้ซองละ6 บาทค่ะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ มันจะมีมาม่าแบบกล่องที่เป็น มาม่าคัพนะคะ ช่วงนี้เขาขายราคา10 บาท กระทรวงพาณิชย์ช่วยเหลือทุกคนค่ะ ที่เขาขายใน เซเว่นปั๊มจิฟฟี่เนี่ยค่ะ มาค่ะ เราไปกินกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ไข่เยิ้มๆนะคะ ไข่ลาวาค่ะ แมวไข่แตกแล้ว กินมาม่า มาค่ะ กินกันเลยค่ะ มาม่ายั่วๆนะจ๊ะ
การเอาเสื่อข้างหลังพี่มาปูข้างหลังเนี่ยนะ
นั่นแหละ
มา หนูนั่งดูตรงนี้
อร่อยมากเลยค่ะ
พี่โชว์ต้นไม้ดิ พี่ขอน้ำล้างมือได้ไหม ล้างมือตรงไหนอะ
เราใส่ผักบุ้งด้วยนะคะ อร่อย
ก็ตาม
นี่คือวิธีที่ดีที่สุดนะคะ กินแล้วจะอิ่มมากนะคะ คือการกินกับข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวซื้อมา ข้าวเหนียว10 บาทก็กินอิ่มแล้วค่ะ จำมองไปเป็นไง
ขามีแต่ทราย ช่วยตาทำงานมา พี่เห็นหัวหมาไหมอ่ะ ขอชิมหน่อย
แซ่บๆจ้าแซ่บๆ ซดน้ำกุกกุก
โอ๊ย ไปที่อื่นดิ เปื้อน ถ้าพี่ถ่ายคลิปเสร็จขอหนูกินบ้างนะ ขอดูนะ อ๋อ กินแล้วอร่อยไหม อือหือ พี่หมาไปแล้ว พี่หมาไปแล้ว ยำยำดัมโบ้ ตอนที่พี่ถ่ายคลิปมาพี่มีอะไรดำๆ น้องเขาเอาจักรยานหนูไปแล้ว
อืม
กินทำไมไม่รู้ หนูกินน้ำก็ได้ นี่ไง อร่อยมากเลยนะ
บ๊ายบายค่ะ